ฮัลโหลสวัสดีครับ เข้าไหมครับ
พูดไปเรื่อยๆครับ
เข้าไหมครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พันตรีโดพันโทห้อยพาทหารทั้งกองร้อยไปปราบกะหรี่เป็นฝีสองเป็นหนองสี่ที่เหลือตายคาหีกะหรี่หมดครับผม
I can't sleep at night. I can't eat a bite. 'Cause the man I love, he don't treat me right. He makes me feel so blue. I don't know what to do. Sometimes I sit and sigh and then begin to cry 'cause my best friend said his last goodbye.
สวัสดีครับ ก็วันนี้พอดีวันว่างครับ ผมเลยแวะมางานแต่งงานเพื่อนผมครับผม ก็มีความสุขมากเลยครับ เพราะว่าเจอเพื่อนสมัยมต้นกับมปลายเยอะมากครับ ก็ไม่ได้เจอกันแบบบางคนไม่ได้เจอกันเกือบสิบ สิบห้าปี ก็มาเจอกันวันนี้ก็สนุกดีครับ ได้ ก็มันดีครับ หลาย ๆ คนก็แบบหน้ามือเป็นหลังมือแบบเป็นคนมีเป็นดูเป็นคนมีอันจะกิน บางคนก็ดูเหมือนเดิมครับผม ก็ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรกันมาก แต่ว่าผมยินดีกับเพื่อนผมด้วยครับ ถือว่าเป็นคนที่มีความสุขครับผม ถือว่าเขาได้แต่งงานครับผม ในยุคนี้ผมว่าน้อยคนนะที่จะที่จะเจอคู่ครองที่จะได้แต่งงานที่จะได้มีโอกาสรักใครในปัจจุบันแบบนี้ครับ ก็ถือว่ายินดีด้วยครับผม คนนี้ครับ คนนี้ คนนี้เป็นหลานป้าเชงครับ ใครอยากจะฟ้องร้องน้ำน้ำอมฤตครับ <laughs> น้องป้าเชงคือคนนี้ครับ
แต่ไอ้เหี้ยนั่นหลานว่าเชงจริง
<laughs> ครับห้องเดียวกับมึงเหรอ
เออตอนมต้น
ดีนะครับทำให้คนที่เคยชอบกันมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
รักมึงนะเพื่อน
คนเอ้ยเห็นไหมบอกรักผมแล้ว คนนี้เคยแอบชอบผมครับ
แอบรักแอบมากเลย
คนนี้คนนี้ครัวใหญ่สุดนะครับ ส่วนใหญ่สุดท้ายก็ได้กันเองนะครับผม หลังจากไปหาอะไรมานานนะครับ ก็วนกันอยู่แค่นี้แหละครับผม
พี่แอฟเป็นยังไงครับตอนมปลายด่าด่าได้
มห้าเริ่มแล้ว เริ่มเหี้ยแล้วไอสัตว์
ไม่มีกูไม่เคยจำอยู่ในหัวสมอง
แอดแอดเคยวาดรูปให้รูปนึงว่าให้คนอื่น แล้วบอกว่าเขาไม่เอาก็เลยให้ชมพู่แทนประทับใจมาก
ผมว่าเรารีบไปก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราควรเป็นห่วงคนงานแต่งงาน เพราะว่าเขาเตรียมตัวมานานมากเพื่อที่เนี่ยผมอยากให้เขารีบขึ้นหอเร็วๆครับงั้นเดี๋ยวเราไปไปเถื่อนสไตล์เราต่อดีกว่าครับผม เมื่อกี้ผมส่งเพื่อนเข้าหอไปแล้วนะครับ หวังว่าคง มีความสุขกันอยู่ในหอกันอยู่นะครับผมก็ผมก็ยินดีด้วยนะครับ ผมว่าการแต่งงานหรือการเข้าหอนี่มันก็คือเหมือนกับว่าเป็นบทสรุปของความรัก เพื่อเพื่อสังคมมากกว่า เพื่อให้คนได้รู้ว่าฉันคบกัน ฉันตั้งใจรักกัน ฉันตั้งใจ ร่วมใช้ชีวิตไปด้วยกัน แล้วก็ ฉันเป็นคู่ครองกันนะครับ ส่วนส่วนหลังจากนั้นมนุษย์ก็น่าจะเกิดมาหน้าที่หนึ่งของมนุษย์ที่เกิดมาก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการสืบพันธุ์เพื่อต่อยอดความเป็นมนุษย์ต่อไป เพราะฉะนั้นการสืบพันธุ์มันก็คือการมีเพศสัมพันธ์ การมีเพศสัมพันธ์กันนั้น บางคนที่แต่งงานกันก็คิดว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ ก็คือต้องหาคู่ครองเพื่อที่ว่าจะมีความอบอุ่นทางใจ ความปลอดภัยทางใจ ความมั่นคง มีคนที่คอยดูแล แต่บางคน ที่เขาไม่มีคู่ครอง เขาก็มีเหมือนกันที่เขาต้องการแค่คู่นอน ผมกำลังจะพาคุณไป ที่ที่หนึ่ง ที่เป็นที่ที่คนอยากหาคู่นอนมาเจอกัน ที่ที่เราจะไปเนี่ย ผมขอบอกจริงๆครับว่า แม่งเถื่อนมากครับ ถ้าไม่แน่จริงนี่ไปไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ รถเบนซ์คุณปู่ผมใช้ไม่ได้ครับ มันอันตรายครับ ผมเลยต้องไปยืมรถมาครับ รถที่มีฟิล์มหน่อย เพราะรถผมมันไม่มีฟิล์มครับ อุปกรณ์ก็คือใช้ กล้องจากโทรศัพท์ครับ แล้วก็กล้องจาก GoPro ครับ เราก็จะติดด้วยสกอตเทปครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวพี่ต้าก็จะ ช่วยไปครับ นี่เรามีอุปกรณ์แค่นี้ครับ ผมกะว่าเดี๋ยวจะให้คน เข้าไปตรงนี้แล้วถ่ายมาตรงนี้ครับ ผมบอกแล้วว่าแม่งเถื่อน คือพูดจริงๆนะว่าถ้าเกิดคราวนี้เรามีโอกาสไปแค่ครั้งเดียว คือถ้าพลาดจริงผมว่ามีสิทธิ์ตายได้ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนแถวนั้น แม่งยิงผมแน่ ถ้าแม่งรู้ว่าเรากำลังจะไปทำอะไรแบบนี้ แล้วก็ มันน่ากลัวจริงๆนะครับ มันน่ากลัวจริงๆนะเว้ย จริงเหรอ ไม่ไปแล้ว มันคือซอยธรรมดาที่ มีโรงเจ มีวัด มีโรงเรียนเนอร์เซอรี่ มี มีคนอยู่กันปกติ แต่ตอนกลางคืนคือมันเป็นซ่องทั้งซอยครับ ทั้งซอยเลย ผมเลยอยากพาไปดูว่าอาที่ที่เขาขายบริการกันในอีกแบบหนึ่งเป็นยังไง เหมือนกับอาบอบนวดเนี่ย ตอนเด็กๆผมไม่รู้นะว่าอาบอบนวดเขาเขามีมีการร่วมเพศกัน เพราะว่ามันบอกว่ามันอาบ แล้วมันก็อบ แล้วมันก็นวด คือแบบเนี่ยมันไม่พูดอะไรตรงๆไง ไม่บอกวะว่าว่ามันขายอะไร ผมก็งงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเพิ่งมารู้ตอนโตเนี่ยก็ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
I said you'll find my name on the tail of my shirt. I'm a Tennessee hustler and I don't have to wait. Listen, all you rounders, you better leave my women alone. 'Cause I'll take my special and run all you rounders home. Dee-o-dee, dee-o-dee. My good gal loves me, everybody knows. And she paid a hundred cash dollars just for me a suit of clothes. She come to the joint, a forty-four in each hand. She said, stand
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่
ขอขอดูขอดูหน่อยพี่
สวัสดีครับ
หลายคนเยอะ
เยอะไหม
เยอะ
เยอะไหมพี่
เด็กนิสัยดี
เออ อายะ
โอ้
โอ้เด็กๆทั้งนั้นเลย
ใช่ บริการดีนิสัยดี
ครับ
วันนี้คนเยอะครับพี่
เอาใจเก่งเด็กไม่งอแงไม่เง่า
ครับ โอ้ยสักดำพี่สักดำ
จัดไปเลยถูกใจคนไหนไม่จัดเลย
เท่าไหร่ครับพี่
สามร้อย
แปดร้อย
ครับ
ถ้าไปหมดพี่ก็ลดให้ใช่ไหม
เหมา
อืมอืม
ลดไม่ได้พี่วันนี้มันมันศุกร์เสาร์ด้วย
สี่คนไม่ได้
แปดร้อยต่อคนกี่ชั่วโมงครับพี่
วันเสาร์ไม่เกินสองชั่วโมงภายในสองชั่วโมงเหลือประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีส่งน้องกลับร้านแค่นั้นเอง
เรา กี่ทีก็ได้เงี้ยเหรอ
เจ็ดไม้ได้เบิ้ล
เฮ้ย
อ๋อ
แต่เด็กนิสัยดีพี่หมดทุกร้านแล้วนะ
ครับ ครับผม
จริงๆพี่หมดทุกร้านแล้วก็คือว่าถ้าพี่วนไปอีกพี่ก็ไม่เจออะไรแล้ว
เคย
ครับ
แต่ถ้าพี่วนกลับมาอีกทีอาจจะไม่เจอน้องแล้วเพราะวันนี้ลูกค้าเยอะ
อืม
โอ
ผมแนะนำพี่
้ย
อ๋อครับ
ถูกใจเลือกไปเลยแต่เด็กผมนิสัย
อ๋อวันเสาร์นี่หว่า
เสาร์
ดีใช่พี่
ครับ
อืม
งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอให้น้องๆผมเลือกกันคิดแป๊บนึงนะครับพี่
เดี๋ยว ขอคุยขอเถียงกันแป๊บหนึ่งพี่
ไม่ไม่ถูกใจเหรอพี่
สนใจครับแต่เดี๋ยวรอตกลงน้องเขาเขินพี่เขาไม่ค่อยกล้าตัดสินใจครับพี่นะ
สนสนใจเดี๋ยว เดี๋ยวเถียงเถียงกัน เถียงเถียงกันก่อนครับ
ได้เลยพี่
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
รอดไปจัก โอเค
เอ้ย ไกลไปไกลไปเดี๋ยวค่อย
ฝั่งกูวะ เออไม่เป็นไร เอาฝั่งขวาดีกว่านะ
อืม
สบายเลยป่ะจักได้เลยป่ะเมื่อกี้ โหถ้าเกิดได้กล้องซูมสุดยอดแต่เมื่อกี้ก็ได้ปะ
พี่พี่ พี่แอร์ถามเยอะๆยิง
ถามเรื่องอะไรดีวะ
ก็เรื่องพิธีการเนี่ยเท่าไหร่อะไร
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
มีมีเด็กป่ะพี่
มาดูก่อนพี่ดูก่อน
ผมมาทันเปล่า
<laughs> มาหมดยัง
ดูเลยพี่
ไอ้เหี้ย
อ่า
จัดไปเลยถูกใจคนไหนเลือกได้
โอ้ยพี่เปิดเพลงกันตรงนี้เลยอ่ะก็เจ๋งเลยอ่ะ
จัดไปเลยพี่
โอ้ยคนนี้ขาสวยมากเลยอ่ะ
เออขาสวยอะ
สามสี่ห้า
แปดร้อยเท่ากันใช่ไหมพี่
ครับผมจัดไปเลยน้องบริการดีพี่
เท่าไหร่นะพี่
แปดร้อยครับผม
โอ้ โอ้ยพี่ดูทีวีด้วยเจ๋งวะ
เลยพี่ว่าไงครับ
อืม
ถูกใจคนไหน
น้องผมเขินเดี๋ยวผมรอผ่านแล้วถามเขาก่อนเขาเพิ่งมาเขินอยู่
โอเคว่าไง เด็ก
ครับ
ว่าไงพี่
นะ
ๆเรา
รู้สึกผมคุ้นๆหน้าพี่ในโทรทัศน์พี่
อ่า
<laughs>
<laughs> คุณหน้าพี่
ใช่
อะไร
รายการอะไร
มา
รายการอะไรอย่าไปบอกใครนะ
ขอบคุณนะครับพี่ เขินแล้วพี่ขอบคุณครับพี่
พี่มาเที่ยวเตะได้อะพี่
เออขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่บอกพี่
ครับ
เออ
ไอ้อ้วนที่เข้ามาที่หลังแม่งเห็นกล้องเว้ย แม่งหันมามองดูโกโปรแล้วแม่งหันไปหาเพื่อนอีกทีแล้วบอกว่าใช่
ฮะ
เออเออ เอาออกไหม เออ
ไอ้เหี้ยแล้วผมมัน แล้วแม่งรู้ด้วย
เออกูทำเป็นเลยทำเป็นตลกเข้ามานี่ไง งั้นงั้นเดี๋ยวนี้ผ่านไปก่อนเลยนะ
แม่ง แม่งรู้ด้วยว่าผมไม่
เนี่ยครับถนนสายนี้ก็กลับคืนสู่ปกติอีกครั้งหนึ่งก็ ไม่น่าเชื่อเลยว่า ภาพที่เห็นเมื่อคืนนี้ ตอนนี้กลับเป็น เนี่ยคนขายข้าว พระบิณฑบาตเด็กไปโรงเรียน ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตกันธรรมดาโดยที่แบบ เหมือนกับว่าไม่มีคนรู้เลยว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ หรือว่าไม่ยอมรับ หรือว่ายอมรับ แต่ก็ช่างมันหรือว่าทำอะไรไม่ได้ ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของกลไกทางสังคมมากกว่าที่ ที่มันน่าจะมีช่องโหว่อะไรบางอย่างอยู่ อืมผมไม่ได้ คิดว่า มันถูกหรือมันผิดนะ แต่ผมคิดว่า เมื่อมีความต้องการมันก็ต้องมี เรื่องที่มันตอบสนองอยู่แต่ว่า เราจัดการมันดีแล้วหรือยังเท่านั้นเอง เวลามีเพื่อนมาที่บ้านหรือว่ามีแขกบ้านแขกเมืองมาผมมักจะ ชอบชวนมาขับรถวนในซอยนี้สนุกสนุกหนึ่งรอบครับมันเป็น มันเป็นหนึ่งใน Amazing Thailand สำหรับตัวผมที่บอกกับเพื่อนอยู่ตลอดคุณลองคิดดูดิ ซอยซอยเดียวนุ้ยมีซ่อง มีบ้านมีโรงงานมีโรงเจมีวัดอยู่ในที่ที่เดียวกันได้แล้วมันเป็น มันเป็นระบบนิเวศที่สุดยอดมากคุณลองคิดดูดิว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งกำลังกินข้าวอยู่พ่อแม่แม่งสอนการบ้านลูกอยู่ ผัวเมียคู่หนึ่งกำลังจีบกันอยู่ แล้วก็มีคุณอาม่าอากงนั่งดูละครอยู่ทั้งนั้นที่ข้างล่างอ่ะ มันมีแบบ มีแมงดามาขาย ของให้กับผู้ชายเงียนๆที่จอดรถเรียงกันอยู่ซึ่ง มันเป็นความสุข ทางสายตาของผมมากเลยว่า ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ว่า แต่มันเป็นความสุขของผมจริงๆคือ คุณได้มองเห็นนรกกับสวรรค์ ในที่ที่เดียวกันได้อะ หลายๆคน รอบๆตัวผม มักจะบอกว่า แต่งงานบางครั้งก็เหมือนขึ้นสวรรค์แต่งงานบางครั้งก็เหมือนตกนรก ผมก็ยังไม่เคยแต่งนะครับผมเลยยังไม่รู้ว่ามันนรกหรือสวรรค์ดีแล้วก็ ที่อโคจรอย่างเช่นซ่องที่เราไปกันมาก็ บางคนก็ด่ามันว่ามันเป็นที่เลวร้ายเป็นที่ต่ำชามเป็นนรกเป็นโลกีเป็นถนนโลกี เป็นอเวจีอยู่บนดินแต่จริงๆแล้วหลายๆคนก็มาโหยหามันอย่างเช่นสวรรค์เหมือนกัน และโลกแห่งความจริงตอนนี้ ที่หลายๆคนก็มองว่ามันเหมือนกับนรกบนดิน ทุกคนเกลียดชังโลกแห่งความจริงทุกคน ปฏิเสธ ไม่ยอมรับโลกแห่งความจริงถึงต้องไปสร้างโลกบางโลกอยู่แล้วบอกว่ามันเป็นสวรรค์แต่บางคนก็สามารถกลับมองโลกแห่งความจริงมองทุกสิ่งเป็นสวรรค์ได้ ผมว่า มันคงเหมือนคำ พระ คำโบราณที่บอกว่า สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ จริงๆผมว่า ไม่ว่าจะสวรรค์หรือนรกมันอยู่รอบๆตัวคุณแหละ
And you rode across my mind.
ผมว่าทางออกง่ายๆ ที่จะ พ้นทุกข์อาจจะเป็นคิดว่า คุณก็ไม่ต้องคิดไปหรอกว่ามันมีนรกหรือเปล่ามีสวรรค์หรือเปล่า คุณคิดอย่างเดียวว่า มันมีแต่โลกแห่งความจริง แล้วคุณก็หามันให้เจอว่าสวรรค์กับนรกบนโลกแห่งความจริงเนี้ยมันคืออะไร แล้วทีเนี้ยถ้าคุณอยากอยู่บนสวรรค์หรืออยากอยู่ในนรก คุณก็เลือกเอาแล้วกัน
Betty Mae, you in my heartstring. You is my destiny. Betty Mae, you in my
สวัสดีครับพี่ คนเรียกอาชีพพี่ว่าอะไรบ้างครับ
แมงดาฉุดกระชากลากมา พาไปที่ลับๆก็ได้ตังค์แล้ว ความสุขมันก็มีมั่งไม่มีมั่ง ถ้าเราเก็บไปคิดก็น่าสงสารเขา แต่ว่ามันเลือกไม่ได้
พี่คิดยังไงครับกับการที่เอาเพศของแม่พี่มาขาย
แม่ของเราก็คือแม่ แต่อันนี้มันเป็นส่วนของเราที่จะต้องต้องทำถ้าเกิดเราโดนจับ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเจ็บตัว